Show you how, show you how, show you how to love, baby.
เอาละครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับผมกลับมาสู่เกม Hero Universe ครับหรือว่า HoN นั่นเองนะครับโอเคห่างหายกันไปนานมากเลยนะครับวันนี้เราไม่ได้จะมาสุ่มมาดูนะครับผมเราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับระบบ codex นั่นเองนะซึ่งส่วนตัวผมก็ไปเติมมาแล้วนะครับโอเคก็ไม่ได้กะจะเติมหรอกแต่ว่าโอเคก็เติมก็เติมนะเออไหนๆก็มันก็มีระบบอะไรมาใหม่ก็อยากจะลองดูนะ
Ah, welcome to the Codex, my friend.
ครับโอเค กดซื้อไปเลยฮะ
Many exclusive rewards await.
อ่าก็เนี่ยเราจะซื้อ เป็นแบบว่าทุนต่ำนิดนึง นะครับผมแค่ห้าร้อยโกคอยพอนะฮะเออ
And you can watch our top esports players compete live.
กดไป นะผมเห็นว่ามันจะมีการเปิดกงเปิดกล่องอะไรนั่นนี่ด้วยนะฮะ อ่าน่ามาซะเท่เลย พอกูเติมปุ๊บเท่เลยนะ เออ อะไรวะเนี่ย โห ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันอะไรคือยังไงนะฮะ แต่ก็เห็นมันผ่านมาแหละฮะว่ามันคืออะไรยังไงนะ แต่ว่าโอเค อ่าเลยรับถ่ายทอดสดใช่ไหมอ่า แล้วก็มันมีเปิดกล่องอ่ะ แล้วเปิดกล่องไงอ่ะ ไอ้เชี่ยกูทำไม่เป็นอ่ะ อันนี้ อันนี้ อุ้ย เอ้ยอะไรวะ เอ้าไอ้เชี่ยโลอ้าว อ๋อ อันนี้ อันนี้เป็นอ่าเลเวลของเรานะครับผม ซึ่งเลเวลต่างๆเนี่ยก็จะเป็นแบบ คือเลเวลหนึ่งก็จะเป็นงี้ใช่ไหมอ่า เลเวลสิบก็เป็นงี้นะฮะ ไอ้ไอ้ตรงที่มันอยู่หลังบ่อฮะ นั่นแหละ น่าจะใช่นะครับผม นั่นแหละนะฮะ โอ้โห ถ้าเวลสูงๆนี่อย่างกับสร้างวิหารเจดีย์อยู่หลังบ่อนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ช่วยยิงไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะฮะ มั้งไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เฮ้ย นี่ไงมีของรางวัลเนี่ยนะฮะ อ่า กดรับไปเลย อ่า โอเค แล้วไงอ่ะ แลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนแล้ววะ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นการอ่าย่อยย่อยอวตารใช่ไหมเออ ใช่ใช่ซึ่งทำได้อาทิตย์ละตัวใช่ป่าวะ ไม่รู้ ผมก็จำไม่ได้ ผมก็ไปดูดูเข้ามาเหมือนกันนะ โอเค คอลเลกชันครับ อ๋อ นี่เหมือนจะตู้โชว์อะไรอย่างงี้ป่ะฮะ ถ้าถามจริงๆนะ ผมอยากได้ตัวไหนเหรอ อ่า ผมอยากได้ตัวไหน ผมอยากได้ ผม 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 ผมไม่อยากได้ เอ้ย ผมอยากได้ตัวเนี้ย ไอเนี้ย เอ้ย ผม อุ้ย ฟาโรเท่กว่าวะเฮียอยากได้ฟาโรว่ะ เฮ้ย เปิดขุมทรัพย์หนึ่งพันคิตตันเหรอครับ อ๋อ แล้วแล้วกล่องกูอยู่ไหนอะกูไม่มีกล่องเหรอ เฮ้ย กูไม่มีจริงเหรอทำไมใจร้ายงั้นน่ะ เออ อันนี้ อันนี้ อันนี้คือ อ๋อ นี่อยู่ข้างบนเฮียนี่ไง อ๋อ โอเคครับ ผมแบบ คือผมไม่รู้อ่ะ คือเคยดูคลิปตอนที่ระบบนี้เพิ่งมาก็จริง
Welcome to your treasure.
แต่ว่าคือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรมันตรงไหนยังไงนะครับ
Use your glimmers to unlock the chests.
เพราะมันดูมานานแล้ว
You might win exclusive items.
อ๋อ โอเค จัดไป ไปไกลตีนไปมึงอ่ะ อ่า อ๋อ เรานี่กดดูตัวอย่าง นี่กูมีกล่องลองกดดูฮะ อ่า โอเค ดูซิว่าได้อะไร จ้าเอ๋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 ขอให้ไม่ได้เวลก็พอ โอ้โห
You are the luckiest friend I have.
อะไรวะเนี่ ย มันคืออะไรวะ ไอคอนเหรอ เฮ้ย มึงบ้าปะเนี่ย โอ้โห ยิ่งกว่าเวลนี่คือไอคอนนะฮะ โอ้โห นั่นไง ไอคอนจริงๆด้วยเนี่ยใช่ป่ะ ไม่รู้อะฮะ ช่างมันเถอะนะครับผม โอเค ก็เปิดไปอีก อ่า นี่กล่องระดับสอง ของดีๆนะ กูกราบนะ โอเคป่ะ เออ เฮ้ย ตัวอะไรวะ อ๋อ วาคิลลี่ ใช่ป่ะ ใช่นะครับ อ่า ทำเป็นเท่ ทำเป็นเท่นะครับผม โอเค จัดไป กล่องระดับสามครับ สาธุนะโมสามที มา กดปุ้ง นะกล่องนี้พันคริสตัลเลยเหรอโอ้เรามีแค่เก้าร้อยนะครับเวลาเล่นแต่ละตามก็จะได้เฮ้ยอย่าเวลนะเว้ยเฮ้ยได้ฟินเหรอเยสโอ้ฟาโลมึงอยู่ใกล้ๆเนี่ยโอ้ยกูก็ได้โอ้แต่ฟินตัวนี้นี่ limited อยู่นะใช่ไหม เฮ้ยทำเป็นเล่นไปนะครับโอ้โหบอกเลยว่าก็ก็ดีนะฮะอ่าเดี๋ยวขอดูตัวอย่างซิว่าในนี้มีอะไรบ้างนะครับอ่าซึ่งเรามีคริสตัลเนี่ยคือคริสตัลในแต่ละตาเนี่ยเราจะได้ใช่ไหมอ่าซึ่งเราก็สามารถที่จะโอ้โหมีวอร์ดนะฮะมีนกมีอะไรต่างๆนานาซึ่งของวันนี้ก็ถามว่าอยากได้ไหมก็ไม่ค่อยนะครับอืมซึ่งกูรอแบบว่าให้มันเป็นพันเลยดีกว่ามันค่อยมาเปิดใช่ไหมเออซึ่งเนี่ยโหนี่นี่มีแต่ดีๆทั้งนั้นเลยเนี่ย เอออันนี้ก็น่ารักดีนะครับอ่าแต่ตัวนี้เนี่ยคืออยากได้จริงๆนะครับผมถึงจะไม่ได้เล่นก็เหอะนะก็อยากได้นะครับโอเคแล้วก็พูดพร่ำทำเพลงมาเยอะละอันนี้อะไรวะ นะครับผมอืม อ่า อะไรวะเนี่ย อ่าน่าจะเกี่ยวกับพวกทีม e-sport อะไรอย่างงี้ป่ะใช่ไหมน่าจะใช่นะครับโอเคก็ประมาณนี้ reward อ่าโอเคครับก็คลิปนี้นะฮะสั้นๆง่ายๆอ้าวเฮ้ยอะไรมีรับรางวัลอะไรอีกอะ กูรับไปแล้วไม่ใช่เหรอแล้วมันมันกดอะไรได้อีกเฮ้ยเฮียกูงงนะฮะช่างมันเถอะนะฮะโอเค ก็นั่นแหละนะฮะก็คลิปนี้นะครับง่ายๆสั้นๆไร้สาระอย่างนี้นะครับผมโอเคก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับซึ่งใครที่อยากจะซื้อเนี่ยก็ลองไปเสี่ยงดวงกันดูแล้วกันนะครับว่าสามกล่องแรกนี่จะได้อะไรนะครับซึ่งก็ถามว่าผมคิดว่าคุ้มไหมเมื่อกี้นะครับผมว่าก็คุ้มนะเพราะฟินผมเล่นอยู่แล้วนะครับผมแล้วได้อวตารที่แบบมันเป็น limited อะไรเงี้ยผมก็ชอบนะครับอ่าโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับผมก็ไว้เจอในคลิปต่อๆไปนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ